Altis Hybrid เข้าใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Mid นะฮะ รถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับผม ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผมประหยัดน้ำมันผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม ตัวล้อแม็กเนี่ยเดิมๆโรงงานเลยครับ ขอบ สิบหก นิ้ว ได้เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อ แต่ยางผมเช็คแล้วเริ่มเสื่อมสภาพไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าปรับสภาพใดๆ นี่คือสภาพแรกรับนะฮะ เบาะหนังฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ภายในพร้อมพร้อมจอกลาง กล้องถอยแอร์ออโต้ดิจิตอลพวงมาลัย multifunction เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบเลยนะครับ พวงมาลัยเช็คแล้วมันหนังลอกไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่คือสภาพดิบสภาพแรกรับเลยนะฮะ ตอนนี้ถือว่าราคาเนี่ยลงมาจากป้ายแดงเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถือว่าคุ้มมาก ใครสนใจคันนี้นะครับ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพันห้าร้อย เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ครับ โทรมาได้ add ไลน์มาได้ครับ